สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำในเช้าวันพุธที่ 29 พฤษภาคมนี้ แป๊บๆ จะสิ้นเดือนซะแล้ว ราคาทองที่ปิดตลาดสูงกว่า 2,350 มันจะขึ้นไปต่อได้ไหมอ่ะ แล้วมันจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่ เพราะเมื่อคืนนี้ปิดตลาด 2,360 61 ประมาณนี้เลยนะครับ ผมเข้าเรื่องเลยดีกว่า มาดูกันสิ เมื่อคืนนะครับ กองทุน SPDR ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ทำอะไรนะครับ ทองปรับราคาขึ้นมาเนี่ย หลังจากบ้านเราปิดตลาดนะ 10 กว่าเหรียญนะครับ คงทองที่ระดับ 832.21 ตัน ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ นี่เป็นราคาปิดตลาดโลกนะครับ 2,361 เหรียญนะครับ ตลาดปิดตี 4 ตี 5 เปิดปุ๊บพักเลย ในตอนนี้ครับ ตอนนี้อยู่ประมาณสักกี่โมงนะอุ้ย 40 กว่าแล้วนี่ วันเนี้ยผมพูดช้านี่ ผมรวบเลยแล้วกัน ไปต่อไปดูกัน คืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ ตอน 3 ทุ่มนะครับ น่าจะตัวเดียวมั้งเนี่ย ในส่วนของ Richmond Manufacturing Index เป็นดัชนีภาคการผลิตของเฟดสาขา Richmond นะครับ ตัวเลขเดิมติดลบ 7 ครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาติดลบ 6 อย่างนี้คาดการณ์ส่งผลลบต่อทองนะครับ ตอนเที่ยงคืน 45 จะมีการแถลงจากคุณจอห์นวิลเลียมนะครับ ท่านนี้ก็เป็นสมาชิกท่านหนึ่งที่สามารถลงคะแนนใน dot plot ได้นะ dot plot ก็เผื่อใครเพิ่งมาฟังนะครับ dot plot คือการประเมินว่าครั้งนี้น่าจะมีการปรับเพิ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยคงดอกเบี้ยเนี่ย dot plot จะมีคนที่สามารถลงคะแนนได้ประมาณ 12 ท่านนะครับ แล้วก็ตอนตี 1จะมีรายงานสรุปสภาวะเศรษฐกิจหรือ Big Book นะครับ เป็นรายงานที่ออกมาจากธนาคารกลางสหรัฐก็อันนี้ก็ถือว่าสำคัญแต่ว่าไม่ได้มีบอกอะไรนะครับมาฟังข่าวนิดนึงดีกว่า เมื่อเช้าไปนั่งอ่านมาให้ ข่าวหลักๆเป็นมุมมองความเห็นส่วนตัวกันนะ ผมมองว่าราคามีโอกาสปรับขึ้นตามน้ำมันด้วยนะครับ เพราะน้ำมันเนี่ยกลุ่ม OPEC Plus เนี่ยเขายืนการว่าจะเดินหน้าปรับลดกำลังการผลิต โอ้โห ไม่แปลกใจนะครับ พี่ขึ้นทุกวันเลยนะช่วงนี้นะครับ น้ำมันปรับตัวขึ้น น้ำมันถือเป็นต้นทุนการขุดหาทอง เอาน้ำมันขึ้นทองก็ขึ้นทางนั้น นี่เป็นตัวหนึ่งนะ แล้วก็ไปดูจากข่าวที่เช็คมา เมื่อวานมีการเขาเรียกอะไรนะ มีการเซ็นรับรองนะครับ จากหลายๆประเทศนะครับ ที่มีการตั้งรัฐปาเลสไตน์ครับ เหมือนตอนที่เขาก่อตั้งอะไรนะ อิสราเอลอะเมื่อก่อนผมเกิดอะปีเท่าไหร่อะปี 197 กว่าเลยนู่นนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ เกินกว่านั้นอะ ก็ในช่วงนั้นก็คนก็ไม่ยอมเยอะ พี่ลองนึกดูง่ายๆนะ รอบข้างเนี่ย เป็นแขกหมด อยู่ๆจะไปตั้งอยู่ตรงเยเมนนะครับ ไปเป็นยิวอะนะ ตอนนั้นก็คนก็ไม่ยอมกันเยอะ ครั้งนี้ก็เหมือนกัน มีหลายประเทศที่ทำการรับรองนะเมื่อวานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรอะไอซ์แลนด์ก็ดี สเปนก็ดี นอร์เวย์ก็ดีเนี่ยเขาประกาศรับรองอย่างเป็นทางการรัฐปาเลสไตน์นะครับ แต่ว่า เมื่อวานนะก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับ รัฐสภาเดนมาร์กก็ไม่ได้เซ็นรับรอง คือผมว่าเรื่องพวกนี้มันเปราะบางมากนะครับ โอกาสที่มันจะเกิดความรุนแรงทางโซนพวกนี้มันสูง ก็ไม่ผิดที่ข่าวเขาจะออกมาว่า ก็ต้องดูในส่วนของตะวันออกกลางนะครับ เพราะว่า จากข่าวที่เช็คผมยกตัวอย่างอิสราเอลเนี่ย อิสราเอลก็รถถังไปจอดกลางเมืองแล้วลาฟานะครับ เมื่อวานเนี่ย หลายคันด้วย นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของ ที่ทำให้ราคาปรับตัวขึ้นก็ได้นะทองนะครับ แต่ไม่ได้มีรายงานว่า มีการยิงกันอะไรพวกนี้เพิ่มนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ มันยิงกันทุกวันอยู่แล้ว อยู่ที่จะเอาข่าวมาประกอบหรือเปล่า พอเวลาทองลงก็ไม่มีข่าวพวกนี้หรอก แต่พอทองขึ้นก็เอาข่าวพวกนี้มาประกบเลย มันยิงกันตายอะไรอ่ะ ทหาร อียิปต์ตาย1คนทำให้ทองขึ้น ฟังแล้วก็ตลกดี ตายตั้ง50-60คนไม่ขึ้น ตายคนหนึ่งทองขึ้น อันนี้เสพข่าวยังมีสตินะครับ ข่าวพวกนี้ผมเล่าตั้งแต่ คลิปบ่ายเมื่อวาน มีเรื่องอะไรอยากจะเล่าอีก อ๋อ เรื่องธนาคารกลางยุโรปก็ดี ด้วยความที่ มีรายงานนะครับว่าเงินเฟ้อของทางยุโรปเนี่ยปรับลดลงมาจาก 3% เนี่ยลดลงมาประมาณ 2.9% ก็มีนักวิชาการทางธนาคารกลางยุโรปเลยออกมาพูดว่ามีโอกาสนะในวัน อาทิตย์หน้ามั้ง วันที่6อะครับ 6 มิถุนา จะมีการ ปรับลดอัตราดอกเบี้ย จะปรับลดก่อนเฟดเหรออันนี้ไม่รู้ ถ้าปรับลดก่อนเฟดถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ยูโรควรจะแข็ง ยูโรแข็งดอลอ่อนมีโอกาสทำให้ทองขึ้นแต่ ถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะเผื่อปรับนะผม worst case ปรับนะ แล้วถ้าเกิดปรับจริงอะยูโรดันร่วงดอลแข็งอันนี้งานใหญ่เลยนะพี่ จะทำเลยเฟดยังไม่ได้ทำเลยนะครับ ข่าวหลักๆก็ที่ผมเช็คที่มีผลกระทบนะน้ำตัดทิ้งยกตัวอย่างอะ รัสเซียจะมีการปรับเก็บภาษีเพิ่มเพราะว่ามีสงครามทำให้ระดมเงินเพิ่มอะไรเนี่ยพี่ลองอ่านดูวันนี้มีอยู่แล้วนะครับ ในรอยเตอร์นะ เข้าเรื่องเลยดีกว่า เมื่อวานสมาคมค้าทองบ้านเรานะครับ มีการปรับราคาทั้งหมด 5 ครั้ง เปิดมา 40,750 ใช้ราคาปิด 40,650 หายไป100นึงก็พูดง่ายๆรับซื้อคืน 40,550 วันนี้ล่ะ เมื่อวาน spot gold 2,354.5 ปิดนะครับ พักตัวลงไปถึง 2,343.5 แต่พี่ปิด 2,360 ตอนนี้เอาตอนนี้เลย ตอนนี้รีบพูดหน่อย 2,357 ก็วิ่งอยู่ 57 58 ตั้งแต่เช้าแล้ว ประเด็นเลยคืออ่ะ 57 ขึ้นมาอย่างน้อยก็มี 15 16 เหรียญ 15 เหรียญนะครับ ประเด็นเลยคือแล้วยังไงต่อก็เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้า spot gold ปิดปรับตัวขึ้น เมื่อวานปิดที่ 650 ใช่ไหมครับ ตีเลขกลมๆ 15 เหรียญ 15 16 เหรียญ ขึ้นมาอย่างน้อยวันนี้ต้อง 150 160 บาทละวันนี้นะครับ คือพูดง่ายๆวันนี้ 800 ต้องมีวันนี้เอามาดูบาท บาทเมื่อวานปิดที่ 36.65 ใช่ไหมครับ ปิด on นะ เช้าเนี้ยที่ผมเช็คเมื่อกี้ 36.63 63 64 ก็แสดงว่า เอ้า spot gold ปรับตัวขึ้น บาทไม่แข็งเลยเหรอ โอ้โห งี้ราคาขึ้นตายอะไรอย่างนี้ งั้นก็มีมุมมองว่า spot gold ปรับตัวขึ้นแต่บาทไม่แข็งเลยอ่ะ บาทช่วยด้วยอ่ะ อย่างเงี้ย อยู่เฉยๆก็ช่วยแล้ว ไม่ต้องอ่อนวันนี้หรอก แสดงว่าเช้านี้มีโอกาสเปิด เท่าไหร่อ่ะ 6 7 8 น่าจะ 800 850 อ่ะ ประมาณเนี้ย น่าจะ 800 ได้นะครับ ขึ้นมาอย่างน้อยก็ 150 160 ผมให้บาทอีก 50 บาทเลย ให้ขึ้นมา 200 200 ก็ 800 850 โดยประมาณ เช้านี้พี่ต้องเจอนะ ถ้าเปิดตลาดมาแล้ว spot อยู่ประมาณ 2,357 อย่างตอนนี้นะ เราเปิดตลาดต่ำกว่า 800 นะ เลิกเล่นได้เลย ไม่ใช่แล้ว แสดงว่าบาทอภินิหารแล้วงั้นนะลองใช้วิธีคิดที่เรากำลังคุยกันอยู่ พี่กำลังฟังเขาอยู่เนี่ย ลองเอาไปปรับใช้ในพอร์ตของพี่เอ้ยมันจริงหรือเปล่านะ ไอ้ที่ไอ้น้องมันบอกเนี่ย ถ้าได้มันเป็นอย่างนั้นนะ ก็ยินดีด้วยนะครับ เข้าเรื่องเรา มาดูค่าเงินบาทเช้านี้ดูดิ 36.63 พระเจ้าช่วย โอ้โห spot ขึ้นพี่ไม่ยุบเลยนี่หว่า ในภาพนี้ผมทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ extension แบบยืดครับ ผมอยากรู้ว่าราคาที่มีการปรับตัวขึ้นแล้วพักแล้วขึ้นแบบนี้ ปรับตัวลงไม่หลุด 36 บาท ตีเส้น trend line เช็คเลย โชะขึ้นมา อ้าว ตั้งหลักจากโซนนี้งี้ก็เด้งเลยเนี่ย ถ้าเด้งเสร็จปุ๊บจะขึ้นได้ถึงไหน เราก็ตีเส้น trend line แบบง่ายนะปึ๊บ ขึ้นไป แต่ถ้าเป็นภาพโล่งๆเราจะไม่ทราบหรอก เรามีวิธีง่ายกว่าโดยการใช้เครื่องมือฟิโบนัชชีอ๋อ เมื่อวานมีคนถาม ถ้าผมจำไม่ผิดผมนอกเรื่องนิดนึง พี่ก็ถามว่า ถ้า ผมพูดเอาไว้ว่าก็ดูจากการเห็นบ่อยๆถ้าเห็นบ่อยๆพี่จะจำได้ของพี่เองเลยครับ อย่างนั้นเขาถามว่าแล้วถ้าผมดูฟิโบนัชชีบ่อยๆเนี่ยผมสามารถจำได้เหมือนกันหรือเปล่าผมตอบพี่เดี๋ยวนี้เลย ผมก็ได้มาจากการดูบ่อย ตอนผมทำงานเป็นพนักงานนะ ผมทำงานวันหนึ่ง 15-16 ชั่วโมงเลยนะ ผมอยู่ในตลาดเนี่ยนานนะครับเอาง่ายๆผมทำงานที่สุดท้ายนะครับในเยาวราชเนี่ย7 ปีนะ ที่สุดท้ายนะผมทำงานที่หนึ่งก็นานอยู่พี่ ผมไม่เคยใช้พักร้อนแล้วกันนะ ผมไม่เคยเลย ไม่เคยเลยนะ7 ปีคือบ้างานมากครับ แต่ผลที่ได้รับก็คือก็เนี่ยผมรู้เรื่องนะครับ นอกเรื่องพอละ มาดูกัน บางทีการทำอะไรบ้าๆเนี่ยมันก็ มีทั้งผลดีผลเสียนะ แต่ผลดีก็มันทำให้ผมเลี้ยงตัวเองได้จากอาชีพนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าพี่เห็นบ่อยๆ พี่จำได้แน่นอนครับเป็นกำลังใจให้ครับทำมาแล้วครับ มาดูต่อนะ แล้วเนี่ยน้องก๊อฟแนวรับ 36.56 เนี่ยถ้ามันไม่หลุดเนี่ยตรงนี้เป็นรับเลยนะ ตรงนี้ถ้าหลุดมันก็36 บาทมันก็ไม่น่าเกินอะแต่เขาเทสแล้วไงครับพอเทสแล้วก็เด้งแบบนี้โอกาสที่จะขึ้นต่อ มันจะมีอยู่เงื่อนไขหนึ่ง ถ้าจะขึ้นนะ ต้องสูงกว่า 36.88 ถ้าขึ้นสูงกว่า ไอ้ความสูงเนี่ยที่มันเตี้ยลงนะครับ โอกาสจะวิ่งไป 37.25 ถึง 37.66 สูงมากครับ สูงเลยครับ นะครับ ก็ถ้าเป็นแบบนั้นจริงส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งนะครับถ้าเป็นแบบนั้น วันนี้ก็ ตั้งใจพูดง่ายๆแหละเพราะพี่เจอมาแล้วเนี่ยราคาวันนี้ อันนี้เป็น XAU ใน Time Frame 15 นาทีสิ่งที่ผมอยากเรียนคือ มันเคลื่อนที่แคบที่ผมไม่ได้อยากวัดแคบๆให้พี่ๆดูเพราะว่า skill การเทรดแต่ละคนไม่เหมือนกัน นอกเรื่องได้ไหม บางคนชอบเทรดสั้นประเภทแบบ ไม่กี่เหรียญเนี่ยก็ออกแล้วเนี่ยยกตัวอย่างเลยเอาภาพเนี่ยผมทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retracement ผมอยากรู้ภาพนี้ว่าจะลงถึงไหน พอวัดแล้วเนี่ยเขามีแนวรับโซน 2,354 ตอนนี้อยู่ 2,357 นะครับ หลุดเป้า 54 ถ้าหลุดจากโซน 54 เราก็ตีเส้น trend line เช็คเนาะ เช็คเลย ยืนไม่ได้หรอ57 58 ถ้ายืนไม่ได้โอกาสพัก 2,354 มีพี่ๆในห้องโน้ตนะครับ ถ้าหลุดจาก 54 จะมีแนวรับถัดไป 2,349 คนที่ชอบเทรดสั้น 2-3 เหรียญเขาก็มองว่า อย่างนี้ก็ได้แล้วได้ตังค์แล้วก็เฮ้ย หลุดจาก 49 จำรับนี้ได้ใช่ไหมครับ 2,342 เนี่ยอันนี้ละ top เลยนะ 42 43 เนี่ยพอท่านเกิดหลุดจากโซนนี้ลงมาเนี่ยโอกาสที่จะไป test 20 กว่าจะสูงมาก แต่วันนี้นะครับในเมื่อจุดต่ำเนี่ยเขายกพี่เห็นใช่ไหม ความสูงเมื่อวานเนี่ยขึ้นมาถึง 2,364 ถ้าวันนี้สามารถเด้งสูงกว่า 2,364 มันจะเหาะขึ้นไปต้านถัดไปเลย ไปดูกันไหม อันนี้ตั้งใจทำแบบสั้นไว้พี่ๆเลยแต่มันแคบพี่ดูเดนี่เท่าไหร่58มา54เทีย 3-4 เหรียญ พูดให้ตายก็ไม่ผิด จริงเทรดหมดอะเอาดิแต่คนเทรดจริงๆอะ ถ้าไม่ได้สายเป็น scalping นะ นั่งดูลูกเดียวแล้วพี่เอ้ยไปยังไงล่ะพี่ดูเมื่อคืนก็ได้ เนี่ยมันวิ่งจากโซนเนี่ย45 46เนี่ยโซนนี้แหละมันวิ่งตึ้ง พักขึ้นต่อโซน60กว่า จาก64อ่ะพี่ดูนะเขาพักลงมาเท่าไหร่ หลุด50เลยนะ ลองเทรดสั้นดู จริงๆ จะรู้ถึงความน่ากลัวของตลาดเลย พอ test ลงมาถึงหลุด50อะจาก64อะจริงๆเกิน60 64นี่มันเป็นต้านเนี่ย63 64เป็นต้านอะไรไปดูคลิปบ่ายเมื่อวาน นอกเรื่องอีก ชอบมีคนถาม อันนี้จริงนะพี่ไปดูได้เลย เนี่ยดูช่วงบ่ายไม่ได้หาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยครับพี่เลื่อนสายตาลงมาดูข้างล่างมันจะเขียนเลย ผมแบบไม่ใช่ผม แอบอ้าง แอดมินเนี่ยเขาแปะลิงก์เอาไว้ Go Station ก็ดี Line ก็ดีพี่กดอันใดอันนึงเข้าไปดูบ่าย แบบนั้นนะครับ ทำให้อันเนี้ยผมทำให้ดูตอนเช้า ส่วนในช่วงบ่ายเราทำให้เฉพาะสมาชิก ก็ตอบแทนเขาสนับสนุนช่องใช่ไหม งั้นก็ทำคลิปมาให้ดูช่วงบ่ายอีกทีหนึ่งแล้วกันถ้าพี่ดูตอนเช้าว่าสนุกนะครับโอ้บ่ายโคตรมันเลยพี่ มาดูต่อนะ ในอันนี้เป็น XAU ใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย7 โมงเนี่ย7 โมง6 โมงตี 5เปิดตลาดมาพี่ก็วิ่งลงเลยพูดง่ายๆ ในภาพนี้ผมทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retracement ผมอยากรู้ครับว่า ทั้งชุด พี่ๆในห้องฟังดีๆนะครับโอ้น่าจะเบื่อแล้วมั้ง ทั้งชุดเนี่ยมีการลงแล้วก็เด้งแล้วก็ลงทั้งชุดมันเป็นความยาวของชุดลงทั้งชุดถูกไหม แล้วมันเด้งเนี่ยลองวัดด้วยอัตราส่วน ตาเปล่าๆเนี่ย โอ้โหขึ้นได้น้อยเดียวเองยังไม่ถึงครึ่งทางการลงเลย ถ้าขึ้นมาได้น้อย ส่วนมากขึ้นไม่ค่อยได้ แล้วจะขึ้นได้หรือไม่ได้มันต้องว่ากันด้วยอัตราส่วนเราก็ทำการวัด ฟิโบนัชชีแบบ retracement อันนี้สอนเลย นะครับ ตอนนี้อยู่ 2,357 พี่ดูนะครับว่าจุดต่ำเนี่ยเขายกขึ้นมาเห็นไหม 2,341 เนี่ย แสดงว่าโซนที่มันต่ำกว่า 40 ลงมาเนี่ยสำหรับคนชอบซื้อนะ ชอบซื้อพี่ก็เสี่ยงกัดฟันถือซื้อพี่ หลุดต่ำกว่า 25 พี่ก็มอบตัว แต่ถ้าใครมาซื้อ 25 หลุดต่ำกว่า 2,300 พี่ก็ต้องมอบตัวอยู่ไม่ได้ จริงๆต่ำกว่า 25 เนี่ยอยู่ไม่ได้เลยนะ โอกาสเล่นแรงจะสูงมาก มันอาจจะเป็นการลงแล้วพักตัวแล้วลงทั้งชุดของ time frame ใหญ่ได้นะครับ อันนี้เป็นแท่งละ1ชั่วโมง นะครับ ประเด็นคือราคาเนี่ยขึ้นมาแล้ว บางคนพิมพ์มาผมเห็นอยู่เมื่อคืน โอ้น้องก๊อฟขึ้นมาแล้วนี่ 2,363 64 ยินดีด้วยครับพี่ โดยเฉพาะคนที่ถามก็เมื่อคืน ออกเลยดีไหมกำไรคือกำไรพี่จบ ผมนอกเรื่องทองให้แหมไอ้นี่นอกเรื่องเก่งเว้ย คนที่ลงทุนทองคำแท่ง ในเมื่อเขายืนเหนือ 600 650 ถูกไหม เวลาที่ขึ้นมาโซนเนี่ย เขาจะมีแนวต้านประมาณ 800 900 ต้านหลักๆเลยคือประมาณ 900 ถ้าขึ้นมา 800 เนี่ย แล้วถ้าพี่กำไรแล้วนะ พี่ต้องคิดแล้วครับ ถือต่อแล้วกัน เผื่อมันเบรก 900 คำถาม แล้วถ้าไม่เบรกอะ เกิดกลับลงมาโซนที่พี่ซื้อเดิม ได้ตังค์ไปรอบนึงแล้วนะ คิดเองเลยนะครับ ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยทุกคนเลยครับ ทั้ง spot ทั้งทองคำแท่งพี่เจอหมดเลยโซนนี้ ประเด็นเลยคือ แล้วมันจะขึ้นต่อได้ไหมอะโซนเนี้ยมันติดอะไรมันติดนี่ไง เนี่ย ถ้าวัดใน long ใน time frame 1ชั่วโมงมันติดเส้นค่าเฉลี่ยครับ แต่ถ้าหากว่าวัดใน time frame ที่มันไกลกว่านี้มันติดฟิโบนัชชีเลยพี่ แล้วติดฟิโบนัชชีสำคัญด้วย นะครับ ชอบดูไปดูตอนช่วงบ่ายเมื่อวานผมทำไว้ให้แล้วนะครับ เขาติดไงมันไปไม่ได้มันก็พัก ประเด็นคือแล้วถ้าเกิดมันผ่านแล้วน้อง ผ่านใช่ไหม ผ่านต้องวิ่งโซน 2,372 ถึง 2,384 เลยครับ ซึ่งถ้ายืนสูงกว่า 60 ได้ผมว่าถึงต้องยืนนะ ประเด็นคือในตอนนี้มันอยู่ประมาณ 57 เนี่ย ราคายังไงถือว่าไม่ดี โอ้ยพูดนานไปแล้วเนี่ย ถ้าหลุดต่ำกว่า 2,354 โอกาสวิ่งกลับเข้าหา 41 43 อะไรเงี้ย มันจะเกิดเลยนะ พิจารณาด้วยนะครับ เทรนตลาดตอนนี้มันไม่ได้บอกพี่เลยว่าฉันจะขึ้นไปแล้วแรงๆ ไม่มีนะ ไม่ได้บอกนะ ถ้าจากความสูงแล้วขึ้นได้แค่นี้ โอกาสปรับตัวลงตัดทิ้งไม่ได้เลยนะครับ จะยืนยันขึ้นกรณีเดียว ถ้ายืนสูงกว่าโซน 60 แต่จุดเนี่ยการเคลื่อนที่ของเขาอะมันก็บอกได้นะว่า โอกาสขึ้นสูงนะ ผมเรียนพี่ก่อน ทำไมถึงพูดแบบนี้รู้ไหมครับ จุดต่ำมันยก high มันเกิด higher high ขึ้นมาหมดเลย ถ้าจะขึ้นต่อจากโซนเนี้ยมันต้องเกิดทำความสูงของไอ้ไส้เทียนเนี่ยจาก 64 เนี่ยขึ้นไปได้อีก เขาจะมีแนวต้านพี่โน้ตนะครับ 2,372 และ 2,384 แต่ถ้าโซนเนี้ยไม่สามารถสูงกว่าความสูงนี้ได้ ต่ำกว่า 2,354 เขาจะมีโอกาสพักลงมาถึง 2,341 ยังไงก็ได้ถึงต่ำกว่าโซน 20 กว่าเลย 2,325 หลุดไม่ได้นะ งานใหญ่เลยนะพี่ จบแล้ว มีเท่านี้แหละนะครับ แท่งเทียนปรับตัวขึ้น indicator ไม่ได้ขึ้นตาม ขึ้นจริงเหรอเงี้ย ไม่รู้ มันยังไม่บอกไง ในตอนนี้นะครับ จบแล้วครับพี่ เจอกันช่วงบ่ายเลยนะครับ ขอขอบพระคุณพี่ๆห้อง VIP ทุกๆท่านนะครับ ขอขอบพระคุณพี่ๆผู้สนับสนุนโครงการสมาชิกทุกๆท่านด้วย ขอบคุณทุกคนที่ให้การติดตามเยี่ยมชม เข้ามาดูก็ดีใจแล้ว จะชอบไม่ชอบผมก็ตัดสินใจให้ไม่ได้หรอก จริตใครจริตมัน มันเป็นเรื่องจริงนะพี่ เราจะพูดหรือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ให้คนทั้งโลกเขาชอบเราหมด โอ้โห เป็นบ้านะ ถ้าคิดอย่างนั้นนะ มันเป็นไปไม่ได้ ในโลกนี้มันมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบอยู่แล้ว อยู่ที่เราโฟกัสแบบไหน เราก็โฟกัสคนที่เขาเมตตาเรา เขาดีกับเรา มันก็โฟกัสแค่นั้นก็พอแล้ว ชีวิตมันก็มีความสุขแล้วพี่ แล้วเราพบกันใหม่ช่วงบ่าย โชคดีนะครับ ขอบคุณครับ